สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาชม พุทธศิลป์ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เตารีดหลังหนังสือปี 24 กันนะครับ วันนี้นำมาสามพิมพ์ครับ ขวามือนี่เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่ครับหน้าใหญ่ เป็นเนื้อทองแดงครับ อันนี้หน้ากลางครับ เป็นเนื้อออกทองเหลืองครับเพื่อนๆ นี่หน้าเล็ก เนื้อก็จะ เอ่อเป็นทองแดงกระไหลทอง ให้เพื่อนๆสังเกตอีกจุดหนึ่งครับ ให้ดูพิมพ์ใหญ่ คำว่าให้หอหีบก็หางก็จะยาวครับเพื่อนๆ ก็จะยาว พิมพ์กลางก็จะกลมครับเพื่อนๆคำว่าให้หอหีบ เล็กหางก็จะสั้นครับคำว่าให้ เพื่อนๆสังเกตได้สองจุดนะครับ แยกพิมพ์ ส่วนข้างหน้าเดี๋ยวเราไปชมกันครับเพื่อนๆ ครับด้านหน้าก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย พิมพ์ใหญ่ก็จะมีเส้นหน้าผากเพื่อนๆและรูปทรงอื่นคล้ายกันหมดครับ พิมพ์กลาง หน้าเขาจะ ไม่มีเส้นเหมือนกับพิมพ์เล็ก คล้ายๆกันครับ พระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆ กลีบบัวก็ใกล้เคียงกันครับ พิมพ์กลางเป็นเนื้อทองเหลืองครับเพื่อนๆ การแยกพิมพ์ ที่เล่นหากันอยู่ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณนัก สี่ห้าพันได้ เมื่อก่อนประมาณสองสามสองสองสามพัน ตอนนี้อยู่ราวๆสี่ห้าพันแล้วครับเพื่อนๆแล้วค่อนข้างจะหายากแล้วครับ นี่พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ น่าจะยาวหน่อยแต่โตหน่อยมีเส้นหน้าผาก พิมพ์กลางจะเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นครับเพื่อนๆนี่กระไหลทองเนื้อทองแดงกระไหลทองครับ พิมพ์เล็ก ขอบองค์ก็จะมีเป็นเป็นเส้นๆนะเพื่อนรอยปั๊มเป็นเส้นๆครับ ขอบนี้สังเกตได้เพื่อนๆของแท้จะมีรอยเส้นครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆ ที่คอเขาจะมีติ่งนิดหน่อยครับเพื่อนๆ ก็จะมีติ่ง มีติ่งเส้นคอนิดหน่อย เป็นติ่งนิดหน่อยครับ มีเป็นตำหนินิดหน่อยเส้นคอ อันนี้พิมพ์กลางนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับเพื่อนๆ ก็จะมีเส้นหน้าผากครับ หัวจะโตกว่าครับ จะเหลือขอบพิมพ์อยู่เกือบทุกรุ่นครับ ทุกพิมพ์ครับ ตอนนี้เช่าหากันอยู่ราคาประมาณสี่ห้าพันบาทแล้วครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่หัวโตมีเส้นหน้าผากด้วย ก็จะมีขอบ ขอบเหลืออยู่ ทุกรุ่นครับจะมองเห็นเป็นขอบอย่างธรรมชาติเลยครับ พุทธศิลป์สวยงามดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ ตอนนี้หายากนะครับ เพื่อนๆพบเจอเพื่อนๆเก็บสะสมนะครับ หลังหนังสือตัวรีบปี 24 รุ่นนี้ พี ที ดี ครับ ปี 24 เล่นหานิยมกันเยอะ พบเจอเก็บสะสมนะครับ พุทธศิลป์สวยงามดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนเพื่อนๆ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ ทองแดงกับไหลทอง นี่เป็นเนื้อทองแดงครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ แค่นี้ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ